ดูกันต่อในจังหวะนี้ครับชีโนล่าครับปาดหนีมาสวยอีกแล้วแล้วจี้มาดิครับหน้าปากประตูวิ่งมารอได้เลยครับจะลองจังหวะนี้หน้าเป้าท้องตังยังไง Tevez Tevez จะทำยังไง Tevez หมุนอยู่แล้ว Tevez จะยิงไม่ได้ยิงครับโอ้โหซาร่าซ้ำลูกนี้ออกครับ กลายเป็นลูกเตะมุมครับ กุลลิบครับให้มาเลยครับที่คาร์ลอสโอ้โหมีพื้นที่มีเวลาแบบนี้พยายามจะคงโอ้โหยิงไปไหนครับนั่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม EA Sport FC Mobile กันนั่นเองนะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับพิเศษสักนิดนึงนะเพราะว่าเป็นตัว pass นั่นเองนะครับแต่จะเป็นจากกิจกรรมไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนั่นเองนะครับ มาครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับก็เป็นนักเตะตัว pass นั่นเองนะครับจากกิจกรรมลิเบตาโดเรสนั่นเองนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับก็น่าจะเคลมกันไปน่าจะทุกคนแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เพราะว่ามันมาก็ค่อนข้างที่จะใกล้จะจบแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับนักเตะ Key Player ก็เป็นตัว Carlostevez นั่นเองนะครับถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับให้มาที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาดู stat ไส้ในของเขากันสักนิดนึงนะครับไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับเป็นนักเตะที่มีพลังงานอยู่ที่ ห้า ดาวนะครับ skill move ใช้ได้ สี่ ดาวนั่นเองนะครับเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวานะครับขวา ห้า ซ้าย สามนะครับสัญชาติอาร์เจนตินาแล้วก็เป็นการของไอคอน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ในตำแหน่ง เอส ที นั่นเองนะครับตัวค่าพลังเนี่ยมีการเล่นความเร็ว หนึ่งร้อยสามนะครับความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับการเลี้ยงลูก หนึ่งร้อยสี่ นะครับการควบคุมบอล หนึ่งร้อยสาม นะครับ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ เก้าสิบเก้า การทำประตู หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับการยิงลูกไกล หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับพลังยิง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลยนะครับการคุมตำแหน่งหาช่อง หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับการโหม่ง เก้าสิบห้า กระโดด jumping แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับตัว work rate ดีนะครับบุกสูงรับสูงเลยนะครับก็ขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Carlostevez นั่นเองนะครับตัว skill แฝงให้มามียิงประตูจากที่ไกลนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูค่าความสามารถของเขาใน rank กันนั่นเองนะครับ ไปครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะบุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับ line up ที่ใช้นะครับขอเปลี่ยนมาเป็น สี่ สาม สาม Attack นั่นเองนะครับก็ยืนตรงตำแหน่งเลยนะครับสำหรับ Carlostevez นะครับถ้าบอกออกเสียงชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้ติดเทรนไม่ได้ up rank อะไรให้นะครับวัดกันไปเลยนะครับด้วย stat pure ๆเลยนะครับก็เกิดว่ามันโอเคเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยนะครับจากตอนที่เล่นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันอ่าแลดูมีแววเก่งเนี่ยมันจะเก่งออกมาเลยนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้จังหวะนี้ลากมาก่อน Tevez ให้มาที่ชิโนล่าครับจังหวะนี้มาคืนมายังไงลูกนี้ยังไงปาดออกมายูเซล้ำหน้าซะก่อนครับ ขนาดล้ำหน้าก็ยิงไปยังติดอยู่เลยนะครับ จากสัมผัสแรกๆนี่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้หวือหวาอะไรสักเท่าไหร่นะครับ จริงๆ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเนี่ยถ้ามันไม่ได้อัพอะไรเงี้ยมันน่าจะแสดงอะไรให้เราเห็นแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับทีมผู้มาเยือนครับให้มาก่อนครับลูกนี้ให้มาตรงกลางแล้วเบิร์นมาลูกนี้ยูเซตัดได้ไหลมาครับยังติดอยู่ครับโรดี้ ออกมาก่อนครับจังหวะนี้ยังไงจีมาที่ครับอองลีครับอองลีพยายามจะไปครับกระชากมาลูกนี้ไหลคืนกลับมาครับตอกส้นมาหนึ่งจังหวะยังไงลูกนี้ซัดครับ ทีมผู้มาเยือน เกือบไปครับ เกือบโดนเหมือนกันนะครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับ โยนเข้ามาลูกนี้คาร์ลอสอัลเบโตมงเคลียร์มาก่อนครับเอาแล้วครับทีโนล่าทีโนล่ายังไงจีมาก่อนครับยังไงเจอกับนิโก้วิลเลียมครับยังได้อยู่ไหมครับทีโนล่าให้คืนกลับมาที่กุลลิบปาดออกมาที่วิเอล่าครับโดนตัดได้ครับคืนขังมาก่อนครับ ทีมผู้มาเยือนเก็บกลับมาเล่นใหม่ครับเอาละตัดได้ที่ซาร่าครับซาร่าพยายามจะไปยังไปไม่ได้ครับ ออกมาอยู่ตรงกลางครับบอลครับจีมาครับให้มาครับเจ้าเก่าครับอองลีกระชากมาครับลูกนี้คืนมาสวยเลยนะครับยังไงไม่ยอมจะไปครับติดมานี่นี่ กุลลิบครับให้คืนกลับมาที่ Tevez Tevez ยึกยึกยักยักอยู่ยังไงไหลมาตรงกลางครับเอาแล้วครับซาร่าปาดออกมาก่อนครับลูกนี้ชิโนล่าครับพลิกมายังไงชิโนล่ายังไงให้คืนกลับมาที่เวลาทันไหมไม่ถึงครับ ทีมผู้มาเยือนตัดกลับมาได้ครับ อยู่ตรงกลางสนามครับลูกนี้ปั๊มกันอยู่ครับกุลลิบให้มาอาปาโต้ปาดออกมายูเซยูเซยังไงมีช่องไหนให้มาครับที่ Tevez Tevez พยายามจะจี้ Tevez พยายามจะครองบอลพยายามจะไป มันแลแบบ ไม่มันยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อะ ถ้าจะเล่นจริงๆผมมองว่าน่าจะต้องอัพหลักๆเลยนะครับ แล้ว skill เนี่ยมีแค่แบบ อันเดียวเองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับเป็นขวาห้าซ้ายสามด้วยนะครับลูกนี้หมดครึ่งแรกซะก่อนครับ ขาซ้ายเนี่ยไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่สำหรับ Carlostevez เสียเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นซ้ายสามนั่นเองนะครับ มาดูครับชิโนล่าครับให้มาที่เวลาครับ ปาดออกมาครับยูเซ่คืนกลับมาครับมาเริ่มกันตอนครึ่งหลังนี้ยังไงจะเอาได้สักหนึ่งประตูไหมสำหรับทีเวเยอร์ของเราซาร่าให้มาครับยูเซยูเซยังไงไหลมาครับชิโนล่าชิโนล่าโดนปั๊มเอายังไงปั๊มกันอยู่ชิโนล่ายังเก็บกลับมาได้ครับปาดคืนกลับมาสวยเลยครับดู Carlostevez ยืนอยู่ตรงนั้นครับพยายามจะยิงโค้งๆโอ้โหลูกนี้ ยิงออกเอ้าฉลับออกด้วยนะครับ คุณลิบจะได้โยนเข้าไปครับมองหา Tevez อยู่ตรงไหนครับ หา Tevez ไม่เจอครับซาร่าซาร่ายังไงพยายามจะให้มาที่ยูเซยูเซปาดออกมา Carlostevez ยังไงลูกนี้ต้องยิงแล้วมั้งขอจังหวะยิงลูกนี้ซัดเข้าไปโอ้โหยิงติดครับ ยิงยังไม่คมสักเท่าไหร่เนี่ยครับสำหรับ Carlostevez ครับ ยังดูจากสภาพแล้วน่าจะต้องอัพเยอะครับถ้าจะเล่นจริงๆครับชิโนล่าไหลขึ้นมาเอาอีกสักหนึ่งที Carlostevez Tevez พาหนีมา Tevez ยังไงยังไงลูกนี้โล่งๆเอาลูกนี้แหละครับ กดหลอดพลังเยอะเหมือนกันนะครับแทบจะเต็มหลอดเลยนะครับกว่าจะเข้าลูกนี้นะครับ ซึ่งดูจาก stat เนี่ย stat การยิงถือว่าโอเคแต่กับยิงออกมารู้สึกว่ายังต้อง อัดแรงเลยนะครับลูกนี้ ผมมองว่าถ้าจะเล่นจริงๆน่าจะต้องอัพเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ น่าจะต้องเทหนักๆเลยนะสำหรับคนที่เป็นแฟน Carlostevez นั่นเองนะครับ ลูกนี้ได้มาหนึ่งประตูครับ มาครับดูดูเกมกันต่อครับทีมผู้มาเยือนครับลูกนี้ตอกส้นมาเลยครับมาที่กุลลิบไข่มาที่ยูเซปาดออกมาที่ซาร่าครับซาร่าเลี้ยงจี้ขึ้นมา Carlostevez เอาอีกสักหนึ่งทีไหมพาหนีมา Tevez ยังไงโอ้โหโดนปั๊มไว้ก่อนครับ โอ้โหเสียดายครับ สำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะครับมาว่ากันสำหรับข้อดีข้อเสียนะครับใครที่อยากจะรู้ว่าจะสมควรที่จะเติมพาสซื้อมาไหมหรือจะไปหาซื้อในตลาดมาเล่นจะยังไงดีก็เดี๋ยวรอดูคลิปกันให้จบแล้วกันนะครับตอนนี้มาดูเกมกันก่อนครับปาดคืนกลับมาได้ครับทีมผู้มาเยือนครับให้มาตรงกลางที่นิโก้วิลเลียมปาดออกมาไม่ถึงครับลูกนี้คืนกลับมาได้ครับทีมผมมาที่ชิโนล่าจี้มาชิโนล่าจี้มายังไงดึงจังหวะรอก่อนครับให้ไหมให้มาตรงกลางที่กุลลิบกุลลิบพยายามจะไปหมุนหาช่องอยู่ไหลมา Tevez อีก Tevez จะยิง Tevez ยังไงพลิกมายิงโอ้โหติดล้มไปด้วยครับระเนระนาดเหมือนกันจังหวะนี้ครับทีมผู้มาเยือนจะสวนมาที่นิโก้วิลเลียมจีมาก่อนนะครับยังไงไหลมาตรงกลางครับทีมผู้มาเยือนตอกส้นมาสวยลูกนี้จะซัดไหมยังไงลูกนี้ ยังดีนะครับยังมีกองหลังเข้าไปพัวพันไว้นะครับเกือบไปเหมือนกันนะครับแล้วเวียงออกมาจบเลยด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามีช็อตสวยๆของ Carlostevez มาให้ดูกันต่อนะครับอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนไปไหนนั่นเองนะครับ มาดูกันที่จังหวะแรกครับทีมผู้มาเยือนยังไงลูกนี้เอาตัดได้ครับที่มันดินี่ให้มาที่ชิโนล่าครับแทงออกมาก่อนที่ Tevez พาหนีมาครับแล้วจี้มาดิครับจังหวะนี้ก็ชากมาดิครับโล่งๆแบบนี้ Carlostevez ยังไงเอายังไงดีลูกนี้ดึงหมุนรอจังหวะรอหาปาดมายังไงลูกนี้ยิงโอ้ ยิงลูกนี้ซ้ายสามครับ และยิงเบาสนิทเลยเหมือนกัน มาดูครับจังหวะนี้ครับที่เวลาให้มาที่ชิโนล่าชิโนล่าพาหนีมาสวยเลยแล้วจี้มาดิครับวิ่งมารอได้เลย Carlostevez เอายังไงดีลูกนี้ชิโนล่าไหลไหมไหลมายิงลูกนี้ยิงไปติดโอ้โห สายนี้จบเลยนะครับสายสามยิงแบบว่าโอ้โหเบาสนิทเบามากครับดูจังหวะนี้ครับที่กุลลิบครับให้มาครับที่ยูเซปาดออกมาที่ชิโนล่าชิโนล่าทีมออกมาดิครับลูกนี้ซาร่าไหลมา Carlostevez โอ้โหขวายังพอได้เรื่องอยู่นะครับ แต่ซ้ายนี่จบเลยนะสำหรับ Carlostevez ขวาใช้ได้ครับแต่ซ้ายไม่เอาเลยครับไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ครับดูครับดูภาพช้าครับไหลมาครับลูกนี้กดด้วยขวาเข้าไป มาดูช็อตนี้ครับบอลจากแดนหลังๆเลยวิเอล่าให้มาที่ชิโนล่าครับพยายามจะดึงจังหวะรอแล้วให้มาที่ยูเซยูเซจี้มาดิครับไหลมาลูกนี้ Carlostevez พาหนีมาก่อนครับยังไงลูกนี้จี้มายังไงโดนลุมสองอยู่พลิกหนีมาได้เฉยเลยเอาละครับจี้มาก่อนลูกนี้ยังไงตัดเข้าในมาแล้ว Carlostevez ไกลๆลูกนี้ยิงโค้งๆยังไม่คมสักเท่าไหร่นะครับ เออน้องเดชครับทุ่มเข้ามาที่จิโนล่าปั๊มกันอยู่ครับยังได้อยู่ไหมจิโนล่าให้มาที่ยูเซปาดออกมาที่ Carlostevez พลิกมาสวยนะครับลูกนี้ทำดีแล้วยังไงยิงซัดลูกนี้ ยังยิงถือว่าโอ้โหลูกนี้ทำไม่เข้านี่จบเลยนะครับ พอลูกนี้กดด้วยเท้าขวานะครับ ทำมาดีแล้วนะครับจังหวะนี้หนีมาได้นะครับ ความคล่องตัวยังถือว่าใช้ได้นะครับ มาดูกันต่อในจังหวะนี้ครับจีโนล่าครับปาดหนีมาสวยอีกแล้วแล้วจี้มาดิครับหน้าปากประตูวิ่งมารอได้เลยครับจะลองจังหวะนี้หน้าเป้าท้องตังยังไง Tevez Tevez จะทำยังไง Tevez หมุนอยู่แล้ว Tevez จะยิงไม่ได้ยิงครับโอ้โหซาร่าซ้ำลูกนี้ออกครับ กลายเป็นลูกเตะมุมครับ คุณลิบครับให้มาเลยครับที่คาร์ลอสโอ้โหมีพื้นที่มีเวลาแบบนี้พยายามจะคงโอ้โหยิงไปไหนครับนั่น สายสามนี่จบเลยบอกเลยนะครับโอ้จบจริงๆครับซ้ายของ Tevez จีมาก่อนจังหวะนี้ครับที่ซาร่าซาร่ายังไงซาร่าให้มาที่ Tevez Tevez พยายามจะไป Tevez จีมาก่อนลูกนี้ยังไงจีมาจีมายังไงมองหาเพื่อนไม่ส่งครับไปเองโอ้โหแล้วโล่งๆแบบนี้ขวายังไงลูกนี้ยิงไม่ก็ติดครับลูกนี้ ความคมยังต้องอัพอีกเยอะนะครับสำหรับเท้าขวา มาที่ซาร่าครับซาร่าให้มา Tevez Tevez ปาดออกมาที่วีล่าให้มาก่อนครับชีนิโนชิโนล่าชิโนล่ายังไงชิโนล่าจี้มาชิโนล่ายังไงมองหาเพื่อนอยู่ตรงกลางไหลมาที่ครับที่วีล่าปาดออกมาครับคุณลิบคืนมาทางขวาเลยซาร่าซาร่าให้มา Tevez พลิกมาโอ้โหแล้วโล่งๆ Tevez ยังไงลูกนี้ขวาโอ้โห ลูกนี้นึกว่าหายไปแล้ว โอ้ยังไงครับลูกนี้มาที่ Tevez อีกหนึ่งจังหวะมาที่ชิโนล่าชิโนล่าพาหนีมาก่อนครับยังไงหมุนอยู่แล้วให้มาที่ซาร่าซาร่าทิมออกมา Tevez Tevez โดนอยู่หนึ่งด่านจี้มา Tevez ดึงจังหวะรอ Tevez ยังไงซ้าย power shot โอ้แล้วยิงไปไหนครับนั่น โอ้โหมาดูจังหวะนี้กันต่อครับตัดได้ที่กุลลิบครับให้มาที่ซาร่าซาร่าพยายามจะจี้ครับซาร่าจี้มาก่อนนะครับให้มาที่กุลลิบกุลลิบปาดออกมาโอ้โหช่องนี้ Tevez Tevez ดึงจังหวะรอแล้วซ้ายยังไงซ้ายโอ้โหหายไปเงียบๆมาดูจังหวะนี้กันต่อชิโนล่าปาดออกมากุลลิบแล้วให้มาชิโนล่าแล้วก็ซ้ายลูกโอ้โหแต่ซ้ายลูกนี้ดีนะครับที่ยังเข้า โอ้โหซ้ายนี่ยิงมาประมาณสิบครั้งเพิ่งจะเข้าหนึ่งลูกนะครับ โอ้โห ถ้าจะอัพจริงๆน่าจะต้องอัพเยอะเลยนะครับสำหรับ Carlos Tevez ตัวนี้ครับ ตัว pass แจกอะไรมาครับจริงๆตัว pass มันน่าจะจี๊ดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเพจเวทคลิปนี้นะครับ key player ของเราก็คือ Carlos Tevez นะครับก็เป็นตัว pass จากกิจกรรมลิปตาโดเลสนั่นเองนะครับก็สำหรับคนที่กำลังมองอยู่ว่าจะเติม pass ดีไหมนะครับกิจกรรมก็ใกล้จะจบอยู่แล้วนะครับหรือว่าคนที่กำลังจะไปหาซื้อในตลาดมาลองเล่นนั่นเองนะครับก็อ่ามันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับ Carlos Tevez ตัวนี้นั่นเองนะครับก็มาเราก็จะมาว่ากันสำหรับข้อดีก่อนเลยนะครับข้อดีเนี่ยผมมองว่ามันยังถือว่าโอ้โหยังมีความคล่องตัวอยู่นะครับแล้วก็มีความเร็วก็ยังถูอยู่ในระดับที่แบบเออยังเป็นกลางๆที่ยังโอเคใช้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ skill ตัว skill ก็ยังถือว่าโอเคนะครับส่วน skill แฝงเนี่ยให้มามีแค่ยิงประตูจากที่ไกลนั่นเองครับตัว work rate ก็ถือว่าสำหรับคนที่ชอบอ่า Tevez ที่วิ่งขึ้นวิ่งลงบ่อยๆนะครับกองหน้าที่ชอบวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ยเออขึ้นสุดลงสุดเนี่ยผมมองว่ายังตอบโจทย์อยู่นั่นเองนะครับสำหรับข้อเสียเนี่ยเรามาว่ากันเลยนะสำหรับหลักๆเลยนะผมมองว่าเป็นเท้าซ้ายนะครับซ้ายสามเนี่ยมันยิงไม่เอาอะไรเลยนะครับแล้วก็เท้าขวาที่เป็นขวาห้าก็ยังยิงไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับก็จะดูจาก stat เนี่ย stat ถือว่าให้มาอาการทำประตูร้อยเจ็ดเลยการยิงลูกไกลร้อยเจ็ดเลยเนี่ยพลังยิงเนี่ยถือว่าโอเคยิงแรงแต่ยิงเนี่ยมันยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ถ้าพูดถึงว่าจะเอาไปเล่นจริงๆผมมองว่ามันจะต้องอัพอีกเยอะนะครับซึ่งผมเล่นด้วย stat pure ๆเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าต้องอัพแน่นอนนะครับต้องอัพช่วยแน่นอนถ้าไม่อัพเนี่ยไม่รอดแน่นะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับก็ตัวอย่างอื่นก็ประมาณนี้เลยนะครับลูกกลางอากาศนะครับก็ยังไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่นะเพราะว่า stat ให้มาก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็ไม่ได้สูงใหญ่ด้วยนะครับก็ถือว่า ยังต้องอัพกันอีกเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เสียแอบเสียใจนิดๆนะครับว่าจริงๆตัว pass เนี่ยน่าจะทำออกมาส่วนมากตัว pass จะทำออกมาค่อนข้างที่จะเก่งและค่อนข้างที่จะโกงนะครับแต่ part นี้ถือว่าผิดหวังจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ได้หวือหวาเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Carlos Tevez ขนาดเล่นด้วย stat pure ๆนี่คือจบเลยนะครับโอ้โหขนาดเท้าขวาเข้าเน้นๆเท้าเน้นๆเนี่ยยังยิงบางทียิงไม่เข้ายิงติดเลยนั่นเองนะครับก็ยังไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ด้วยนะครับก็ความคิดเห็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับใครที่ใช้อยู่หรือแฟนเป็นแฟนของ Carlos Tevez ก็คิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับคนที่อัพไปเยอะแล้วลองเล่นแล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับให้ความรู้สำหรับเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ